8 ริ้วSTORY สถานีเม้าท์มอย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านโพ Station วันนี้เราจะไปไหนกันคะครูเชา
เราจะพาไปที่โรงเจฮกซิวจั่วนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่านะคะ
เชิญเลยครับ Let's go สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็นะครับขออยากจะให้ท่านผู้ใหญ่พานุมาตรเจริญผลตระกูลนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลท่าพลับอำเภอบ้านโพธิ์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ได้พานะครับ ไปให้กับคนที่รู้จักแนะนำนะครับ เรื่องประวัติความเป็นมาของโรงเจฮก ซิ่วตั้วในวันนี้ครับ
ก็ประวัติของโรงเจนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหาคุณอาท่านหนึ่งที่เขาจะพอจะทราบประวัติของโรงเจนะครับ เบื้องต้นนะฮะก็ไม่มากมายนะครับ
ครับผม
เชิญเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณอาสวินนะฮะที่พอที่จะรู้จักกับประวัติของโรงเจฮะเดี๋ยวจะให้ คุณอาเป็นคนเล่านะครับ ว่าประวัติความเป็นมาของโรงเจเป็นยังไงครับ
ก็วันนี้ก็อยากจะมานะครับเยี่ยมชมนะครับที่โรงเจนะครับแห่งนี้นะครับก็อยากจะให้ท่านนะครับเล่าประวัติความเป็นมา ของการก่อตั้งโรงเจที่นี่ครับว่าประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรบ้าง
ครับผมก็จะเล่าประวัติคร่าวๆนะฮะเพราะผมอย่างรุ่นผมนี่ก็ อาจจะเป็นรุ่นที่4ที่5แล้วก็ได้นะครับ โรงเจนี้คือโรงเจฮกซิวตัวตั้งอยู่ที่หมู่2ตำบลท่าพลับอำเภอบ้านโพธิ์จังหวัดฉะเชิงเทรา จากประวัติที่ครั้งสุดท้ายที่ ได้ทราบมาจากการเทศกาลกินเจของปีที่แล้ว ว่าโรงเจเนี่ยมีประวัติ มาสร้างมา 127 ปี แต่ว่าคนที่ให้ประวัติมานี่ก็ยังบอกว่า 127 ปีนี้เป็นปีที่ซ่อมหรือสร้างก็ไม่ทราบ แต่ก็อย่างน้อยโรงเจนี้ก็ 127 ปี ประวัติที่นี่ก็คือเป็นที่ตลาดโรงสีล่างนี่คือเป็นตลาดคนจีน คนจีนที่ว่าอยากจะทำอะไรที่มีจุดยึดเหนี่ยวก็เลยสร้างโรงเจขึ้นมา
ครับเ
จะเป็นรุ่นที่100 กว่าปีนะครับ
ป็นชุมชนที่มี คนไทยเชื้อสายจีนนะครับ
ครับผม
แต่โบราณที่อพยพมานะครับตามแม่น้ำบางปะกงนะครับกลับมา
ครับ ครับ
ตั้งหลักปักฐานนะครับในตรงนี้ก็เลยมีโรงเจตรงนี้ตั้งขึ้นมานะครับเป็นสถานที่ไว้เคารพบูชา
ครับ ครับ
ของชาวไทยสายจีน
ครับ เข้ามาแล้วก็ ธูปไหว้สักการะอยู่จุดนี้ทั้งหมดเนี่ยจะมี หมายเลขที่บอกอยู่ว่าจะไหว้จุดไหนบ้างและใช้ธูปกี่ดอกกี่ดอกในความที่ว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ อย่างจุดที่นี่จุดที่3จุดที่1ก็จะอยู่ด้านนี้ครับอย่าง5 ดอกอะไรเงี้ยครับ คือจะมีไหว้เจ้าแม่กวนอิม หุยโจ้ หุยโจ้นี่เขา ปีกินเจแล้วเขาจะมีเซินส่งท่านจะลงมาณปัจจุบันท่านก็ส่งกลับตอนที่กินเจแล้ว นะฮะแต่ว่าเราก็ยัง เป็นตัวแทนอยู่ที่จะมาไหว้สักการะที่นี่ นะฮะมีดาวเหนือมีเจ้าแม่กวนอิมมีอะไรเนี่ยทุกจุดนะครับเป็นของเก่าดั้งเดิมไม่มีการ มา ทำใหม่ครับ ผมก็จะมีบอกหมดเลยฮะว่าจุดที่1ใช้ธูปกี่ดอกฮะ จุดที่2ฮะพระพุทธ ครับจุดที่3ก็ กุโจฮะ จุดที่4ก็ นั่นก็ เทพเจ้าดาวเหนือดาวใต้อะไรเงี้ยจะมีบอกอยู่ ฮะของเดิม แล้วก็จะมีด้าน ผมด้านนี้จะมีด้านหลังอีกฮะพระเศียรแล้วก็ป้ายบรรพบุรุษ ทั้งหมดก็จะอยู่ด้านหลังครับ มันก็ทรุดโทรมพังไปแต่อันนี้เป็นที่ประทับของ18เซียน
ที่ประทับของ18 เซียน
อยู่ด้านบนนะส่วนด้านล่างนี่เป็นป้ายบรรพบุรุษ เดี๋ยวเชิญชมไปนะเป็นภาพเป็นป้ายบรรพบุรุษ ของแซ่ม้าแซ่โคอะไรพวกเนี้ยนะขนาด
ครับ
แล้วทีนี้คนจีนนี่ก็มาทำบุญปีนี้เขาบอกกับผมว่า หนุ่มด้านหน้าเนี่ยเหมือนกับดูโรงหนัง VIP ด้านหลังเนี่ยคือหมายความว่าก็เป็นระดับชั้นไป
ครับ
แกเล่าให้ฟังนะฮะ ตอนที่ประมาณปีประมาณ 0506 ผมเกิดมาผมก็ได้เจอประตังฮะ ตังงวนจีนเนี่ยเป็นผู้ดูแล
อ๋อ
พักอยู่ที่นี่จะมีการสวดทำพิธีทั้งปีครับ
ครับ ครับ
สวดไหว้ทุกปี แล้วแต่ผมดูแล้วในเข้ากู้เนี่ยน่ากลัวจะเป็นผู้ ซื้อโรงเจนี้ผมคิดว่านะต้อง2490 นะฮะผมคิดว่านะฮะแล้วมาไปตั้งมาเป็นผู้ดูแลแต่มาจากเมืองจีนเลย
ครับ อ๋อ ท่าน ตั้งอยู่เป็นผู้ดูแลอ๋อครับ
ครับ ป้ายด้านกลางเป็นป้ายแบบ VIP ที่ว่า คนจีนที่มาไหว้กินเจ เล่าให้ผมฟังเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะ ผมสอบถาม ส่วนด้านเดี๋ยวพาไปชมบ้าน18เซียนนะครับ ที่คุ้มครองเจ ถ้าหากว่ามีโฉนดเนี่ยบุเจจะบูรณะได้ดีมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นสถานที่เก่าแก่มากขนาดรู้ประวัติแค่127 ปีแต่ไม่รู้ว่าเริ่มสร้างหรือว่าเริ่มซ่อม
ครับ
ครับ นี่เป็นที่ประทับ18เซียนครับ คือของเดิมปัจจุบันของเดิมๆประมาณตั้ง20 ปีที่แล้วเนี่ย18เซียนเนี่ยจะไม่ได้ลักษณะอย่างนี้ อย่าง กวนอูท่านก็ถืออาวุธ
ครับ
อะไรเงี้ยแล้วเป็นรูปร่างท่านเลยทำด้วยกระดาษฟางแต่ตอนเนี้ยเด็กกรมศิลป์มาประมาณ5-6 ปีเขามาทำ คือมาทำใหม่ก็กลายเป็นรูปแบบเหมือนกันหมดเลยแต่ของเดิมกวนอูหรืออะไรเงี้ยจะมีอาวุธแต่ละท่านจะมีหอกธนูแล้วก็มีหนวดมีเขา รูปทรงใหญ่แต่อันเนี้ยประมาณตั้ง6-7 ปีเนี่ยตอนนั้นผมมารู้ข่าวว่าตอนผมเรียนหนังสือครูนะให้ผมพามา ท่านยังตกใจเลยโอ้โหดูน่ากลัวนะเกรงขามแต่ผมมาขึ้นมาดูมา2 ปีเนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกันทำไมถึงท่าน เปลี่ยนรูปองค์ไปเยอะ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทั้งสองท่านเลยนะครับที่วันนี้ได้ให้ความรู้ประวัติความมาของโรงเจนะครับ
ค่ะสำหรับ EP หน้านะคะ เราจะไปที่ไหนทำอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ